ส่องแฟชั่นนายกวันนี้ คนแต่งไม่ท้อคนล้อก็ไม่ถอยจ้า เราเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือบ้าแบรนด์ดีจ้าท่านผู้ชมจ้า เป็นชาแนลนะคะ Midnight Blue ผ้าทวีตนะ double breast jacket size M ราคาเสื้อนะคะ ราคาเสื้อนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าสิบหก บาทค่ะสำหรับรองเท้านั้นก็ใส่กระโปรงนะคะ วันนี้ใส่กระโปรง ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวข้างใน เอาปกออกมาข้างนอก ตันไปหมดเลยค่ะ จริงๆ ใส่เสื้อทวีตตัวนี้ตัวเดียวมันก็อยู่นะทำไมถึงต้องใส่เสื้อทับข้างในอีกล่ะ เป็นคนเป็นคนทับซ้อนนะ ทุกเรื่องเลยไม่แต่ตั้งแต่เสื้อผ้ายันการบริหารราชการแผ่นดิน กระโปรงก็ปักฉลุที่ชายกระโปรงเป็นลายลูกไม้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรียบลงมาก็ไม่มีใครว่า แต่ปักฉลุแล้วมันก็เหมือนผ้าปูโต๊ะนะ
ขอบขอบมันที่เป็นเออ
ขอบ <laughs> เหมือนผ้าปูโต๊ะ เป็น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 ไอเดียที่ดีมากคือการใส่กระโปรงอย่างใดให้กลายเป็นผ้าปูโต๊ะได้ ส่วนรองเท้านั้นเป็นเอ่อรองเท้าปลาด้า ปลาดาคู่นี้ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ วันนี้กรุบกริบนะคะชาแนลผนึกกับปลาด้า แล้วก็ใช้ผ้าปูโต๊ะมาเป็นกระโปรง โอเคเนรูจบ เสื้อผ้าท่านนายกวันนี้ค่ะ คือวันๆก็เนี่ยได้ได้แค่นี้อย่างอย่างพี่พี่พี่วัดตูนอะ
อืม
<laughs> วันๆทำได้แค่นี้